ชอบดาฟทีมไหน ฮะ
This is where you prove yourself.
จะเป็นทุนด้าหรือกาเดียเตอร์ดิ
Well, already made up my mind, and it is
กาเดียเตอร์แอบจี๊ดจ๊าดกว่าเปล่า ชื่นใจในชื่นชอบในจักรนอตนะ จักรนอตนี่ฟาร์มของสามชิ้นขึ้นไปครับส่วนนั้นฝั่งทุนด้าก็ทำตาม step timing นะก็คือเกมเร็ว เพราะ mid laner ฝั่งทีมซอนี่ตีกินอยู่แล้ว สบายครับยืนกับบอยสปีดแบบไม่ต้องกังวล ล้าง slow ทิ้งครับผมแต่ก็ยังโดนเกี่ยวฮะทางด้านฝั่งเตอร์ทีเตอร์ทีไม่รอดครับ first blood มาฮะ วินจากการเตอร์ทีไปครับเรียบร้อย ลูมิเนตเวฟไล่ โยกออกครับเอส
Thirty seconds.
หนึ่งสูตรครับผมกาเดียเตอร์ครับ first blood ควินได้มาสตาร์เตอร์เลนเฟดได้ค่อนข้างดี
Now the battle begins. That's the way to pay for this.
เบดฟูรี่ปั่นใส่ซักซ่าครับผม เบลเชียวเก็บซักซ่าไปต่อ บอล จูนเอ็นลาถอยไปโดนเขาก็สี่ช็อตครับบัตรไรพยายามจะขั้นช่วยครับไม่ไหวฮะ เลนเฟดมาไล่ล่าดูฮะสามศูนย์แล้วตอนนี้กาลิเตอร์ บาซิเกอร์ผมได้ boost speed มาแบบว่องไวครับเลือดน้อยกันทั้งนั้นครับแลกคิวไปครับกับท่านฝั่งโทโฟ เตยัสเนคิงครับผมเอส เอสนีคิงถอยออกก่อนฮะ เอสครับผมโดนจี้หนักฮะ เน้นบายครับผมตีไปฮะบัตรไรสวนมาแล้วซัดลงต่อหยอดเดินเพียเฟรมปิด damage ลงได้ครับ โดนรัวๆครับทางด้านโทฟูนี้ ถึงแม้ว่ามี slow ครับแต่ถ้าเลือดน้อยฮะ mobility ของด้านฝั่งบาซิเกอร์ก็ยังคงน่ากลัวฮะ
Hmm, a scan from Radiant.
นี่เข้ามาละลายคีบครับป่วนการฟาร์มครับของทางฝั่ง นายครับผมทีมซอนเนี่ยครับลิมิเนตเวฟไปครับแล้วก็ชาครามดึงค้าไปก่อนตายแล้ว
Having a bad day.
เรียบร้อยก็เซเลลิ
Is Dire going to
รับเจอวางแล้วครับผม ไม่มีพายมอสปีดครับเลเวลห้าเลยฮะ แล้วก็บัตรไรซัดกันไปครับผมเกือบกันเวทให้สกิตเตอร์สกิตเตอร์ก็เดินตีครับ ชิลเลยฮะ มันไม่ดีสามนะ skill สองนั่นออร์เคิลเวลา buff ให้เพื่อนนะ
Is Dire going to let that
ฟูรี่เคลียร์ไป
full?
เฟรมเบรกงัดมาครับฟอร์จูนเคลียร์ไปก่อนยอดเพียวเฟรมครับ
Radiant's courier.
ฝั่งนี้ก็ปาดไปครับควิน
Ugh, finally ever.
จัดการในตัวของฝั่งโคโซ่ไปฮะ
Dire's middle tower is under
เซอร์สปิงครับผมไล่บีบยาวต่อเซอร์เชียวฮะ และเชียวกัดฟันหันมาตีหน่อยหรือเปล่าครับมีนั่นฮิลลิ่งวอร์ดพอดีครับฟื้นมาได้ครับผม ฝั่งด้านสามสิบสามครับผม สามหนึ่งอย่างนี้จะพยายามจะถอยจุก จุกย้ำต่อ เขายิงด้านโนของฝั่งนี่ครับ อาเคนโบมาครับเรียบร้อยเข้าหลังไปฮะ
I gave your death some thought, believe.
แตกพ่ายผม เอาฮิลลิ่งวอร์ดมาหนึ่งครับ หนึ่งเคฟกันกัน ล่างนี้ก็ฟอร์สวิตเคลือบสกิตเตอร์ได้ทันนะ บัตซิเกอร์ตบยับยับอะไรนี้บัตรไบรวางไปเจอนั่นโซลบลายครับต่อฮะ
Tower is about to fall.
ไป
Do Radiant want their middle tower?
ตีไม่หยุด ยั้ง อีเจอร์ดึงมาบอก โดนทางด้านเอโคเซเบอร์ตีสวนนิดหน่อยฮะ
Dire's top tower has some radiant.
ฝั่งควินพยายามจะจุกแล้วจุกอีกครับจุก ไปเรื่อยๆเอ้าเฟรมเบรกน็อกมาได้ตีพอดีฮะ แม่ต้องขอบคุณครับ
Radiant's bottom tower is under
ทางฝั่งแบทไรเดอร์กันเลยทีเดียว
Dire's top tower.
เนตเวฟฮิวไว้ก่อนซักซ่าวิ่งยาวกันตอนนี้แยกล่างไฟมอสปินมาครับเอสปิดงานไม่ได้ครับ
Do Radiant want their middle tower?
ไซโคนตัดออราเคิลไว้ก็ไม่ได้ฮะ ตัวนี้ก็มาก็ทีมสองกับวิ่งล่าครับทางด้านของฝั่งโทฟูแล้วก็ เซเลลิ เปิดย้ำไปสกิตเตอร์จากการนั้นเอสครับข้างนี้ไปเรียบร้อย เข้าทวินเกตนี้ไปได้ครับผมเซเลลิครับแบทไรเดอร์ อาเวอร์ครับด้านล่างเคลียร์ครับผม โยกออกครับโทฟูครับโดนฟอร์จูนจากด้านฝั่งซิงคิงไหม เดินตีครับสกิตเตอร์ อะไรที่เก็บตกได้นี่สบายครับบาซิเกอร์ฮะ เดินล่างสปีดถอยอีกทีครับโดนอาร์โซสเตครับเตอร์ที เปลี่ยนลงล่างมาแอสโซเซฟลงต่อฮะ ตัวนั้นพิกโพครับผมไล่ไปฮะ อีเซอร์ดึงมาอาจจะฝั่งดักเซียครับผม ไประยะต่อใส่ด้านควินส์
Do Radiant want their middle tower?
อ้อมมาครับผมสกิตเตอร์ครับนี่ก็วางบัตรไรลงย้ำต่อหนึ่งทีครับด้านของออราเคิลยังไงดี อ้อมดึงผ่านไปพอเจนก็พยายามถอยมาได้ครับออราเคิลสนีกิ้งครับเฟรมเบรกน็อกนะดาร์กเซียกับนั่นบาซิเกอร์ออกไปก่อนฮะ เซเลลิและนี่กัดฟันวาร์ปกลับไปเลยครับโดนกระชากต่อครับวาร์ปไม่ได้ครับเอส แต่ได้แคลปเยียงกับใจวันนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยไล่เมทิโอไปก่อนตายแล้วกัน ดิซิเบลนลงล่างนี่ครับแอสโซเซปปาดแล้วก็วาร์ปกลับข้างควิน มาดิสเบิลไม่ทันครับผม น่าจะคูดาวรวบอยู่ฮะ ทางด้านฝั่งดักเซีย รับเจอวางลงไปครับแล้ววิ่งตามนะฮะนี่ เซอร์แมนดึงมาแยกล่างตีควินครับก็ดีซิวิเลตไป เปลี่ยนเป้าหมายไปฆ่าตัวง่ายๆครับสกายราดเมครับโทโฟไม่รอดครับผม ตามติดครับวางกำแพงลงไว้แค่นั้นเองครับถอยไปนู่นนะอีเทอร์ดึงคัดกันมาครับผมตัวควิน
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
เป็นสกาดี้ต่อครับแล้วก็นูริฟายต่อฮะโอ้นี่เบสิกบิลแบบเต็มสูบเลยฮะ advance จริง ฉากมาสุรบายครับ แล้วก็วางนั้นบัตรไรครับผมระเบิดไปเรียบร้อยฮะ แตกพ่ายผม
Radiant's bottom tower is under
ไปแบบเพื่อนๆนะครับทางด้านของทาวเวอร์แล้วก็บาร์เลยฮะ ยืนมองอย่างนี้ครับการเดเตอร์ครับไม่รู้จะเข้ายังไงเหมือนกัน เฟรมเบรกน็อกกันมาเบดฟูรี่ปั่นผ่านเข้าไปครับใส่หนักที่เดินสกิตเตอร์สกิตเตอร์เดินตัวปลิวถอยมา ดาเมจต้องเต็มโอ้โหโดนรวบหมดเรียบร้อยครับโทฟูเซเลรีครับ จังหวะนี้ตึงๆกันไปครับผม แล้วก็แพงกลางครับขั้นกันไว้ก่อนครับผมแล้วซื้อเกิดมาครับเป็นด้านฝั่งแบร์ไรเดอร์ไพเวอร์สปีดไปแล้วด้วยครับตีคาไพเวอร์สปีดเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเอาเฟรมเบรกน็อกเข้ากลางดงแต่นี่ลูดิฟายยัดไปครับ แล้วก็รับเจอสวนมาผมต้องถอยกลับไปเติมเลือดก่อนครับเจ้ากันหน่อย เมทิโอแฮมเมอร์ลงเต็มหัวสกิตเตอร์ครับสกิตเตอร์มีอาจิตอยู่นะฮะ เอาไงครับผม ครับปาดกันไปกันโดดออกครับถึงด้านนงคอยฟ้า กราบปาดครับผมแล้วก็ดึงมาจังหวะนี้ครับเรียบร้อยฮะด้านของฝั่งสกิตเตอร์เสียอาจิตจนได้ครับผมจนแล้วจะรอดไปวิ่งละโซกระชากครับผมชิบะซอเข้าบอ เบอร์สเมทหรือเปล่าหยอดเพียวเฟรมใส่ทุกอย่างแล้ว ทางด้านนี้ครับเดินตัวปลิวออกมาก็ถือว่าซอครับ เกือบทุกอย่างครับจัดทุกสิ่ง ดึงมาปาเกเนต ปาดลงย้ำต่อเซิร์ชวิ่งไปช็อตย้ำๆขึ้นเหมือนกัน ด่านนี้ยังไงดีครับผมโทฟูเรียบร้อยครับโดนฝั่งซักซ่าเวฟตายไปฮะ นี่ก็เรือเฉือนไปหนึ่งทีครับใส่เซเลรีฮะ
Radiant bottom barracks has fallen.
ย้อนนี่ก็มา เซิร์ฟสปีดวิ่งเข้าใส่ครับ ตอนนี้ก็ทิปเชครับดึงจังหวะอยู่ครับแล้วโดนนั่นฝั่งนี้ครับ ลุมก็ไปสกินในปลาผมวิ่งออกครับ ลูรี่ครับผม
Radiant bottom barracks has fallen.
ยังไงดีครับกันไม้ วอยสปีดครับ
Radiant's top tower is under attack.
ถือว่าซอจอมาถึงป้อมซองแล้ว แล้วก็แวะฟาร์มเอนจินแคมป์กันสักหน่อยฮะเจอกันเองครับ จากสามเอาป่าสองครับจังหวะนี้เฟมิงลาโซ่ไปจับรวบจากกำแพงสามตัวอีกครั้งครับแบบสวยงามฮะ เติร์นที่ทรีครับผมสกิตเตอร์ครับ จัดการสกิตเตอร์ไปจัดการเซลิลี่ไปครับผมสกิตเตอร์จัดการควีนครับ แล้วก็เก็บซองครับสกิตเตอร์วิงกจีย้ำต่อเลือกเลยฮะตีตัวไหนดี
Dire don't look
ตีตัวไหนหรือเปล่าผลักออกครับทางด้านฝั่งวอยครับวอยเบลเลอร์ แล้วกลับคืนสู่ล่างเดิมครับกว่าจะเคลียร์ได้เหนื่อยเหลือเกิน นาโดของบรูมาสเตอร์ครับไม่รอดฮะ Killing Spree ครับ
Radiant's top tower is under attack.
เรียให้หมดครับตอนนี้ ซื้อเกิดได้แค่เพียงเงินวอยสปีดฮะ
Radiant's top tower has fallen.
บัตซีเกอร์ก็เล้าแบบเพลินๆแล้วครับตอนนี้ ดูเงินนะฮะ เงินจักรนอตตอนนี้หมื่นเก้าเงินทิปซอหมื่นเจ็ด
Radiant's top barracks has fallen.
ปืนบัตซีเกอร์มาแบบเจ็ดจัดจักรนอตเหลือหมื่นหกฮะบัตซีเกอร์หมื่นเก้า
Middle tower fallen.
ตี tower หมดนะนี้
Dire's middle tower has fallen.
Barrack บนกับตรงกลางครับ เอาสักหน่อยเป็นมิลาโซมาครับตัวนี้ครับฟอสเวทเครื่องให้แก้แบบโต้ๆมาแล้ว ดีซิเลครับปาดครับ ลงคูณไปกับนั่นเซเลนีแล้วรับเจอร์วางไว้ที่เอส เอสครับอันติไม่มีด้วยนะพายบอลสปีด จากการเป็นไปเอาตัวไหลครับผมเอสก็ขยับไม่ได้ก็เจอรับเจอร์ของนั่นฝั่งราชิโอครับ เรียบร้อยคิวริสปีครับผมก็จบเกมไปครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมชุนด้าบทชนะไปก่อนในเกมแรกฮะ
Middle barracks getting cracked.
ใคร control ได้เข้มกว่าก็ได้ไป นะครับนะครับ Storm Hammer ตันมาได้ทั้งเก็บ creep แล้วก็ได้ตัดฮะเอา first blood ไปครับทางด้านตัวทีจากการเซเลริฮะแล้วซักซ่า อย่าบอกนะว่ารอดครับตัวที่ทรีก็บล็อกกันไป ซักซ่าก็แทงโก้เลี้ยงกันต่อฮะ อัพดู stat มาก็เลยแลกกับท่านออราเคิลไปเลยฮะ แต่จะยืนเลนลำบากหรือเปล่าครับเพราะเลือดน้อยฮะโอ้โอ้โอ้ ดู stat ต่อเนื่องครับ ยอมแลกแล้วดู stat ต่อเนื่องแล้วก็ยิงอีกสักที แม่แต่มันเป็น frame break ครับผมก็ได้แค่น็อกครับแล้วก็ป่วนเฉยๆฮะ มันเป็นสาย stack เนี่ยทางด้านสลากแล้วก็แบทไรเดอร์ฮะ จิ้มครับผมนาย อัดหนักที่นั่นควินส์ไปฮะ สตอมแฮมเมอร์ครับสติ๊กกี้บอม ตัวที่ทีครับจัดการบททางด้านฝั่งเดลชโยต่อเลนบนนี้น่าจะระเบิดนะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
Radiant's courier is dead.
คือถ้าเลือดของด้านฝั่งแบทไรเดอร์กับสลาร์นี่เต็มนี่คือเดินหน้าบททางด้านออราเคิลฮะ แล้วก็บาซิเกอร์รัวๆแล้วครับ โอ้ยโดน solo queue วะเนี่ยเรียบร้อยครับแม่ สำหรับพี่นาย ที่แกไม่มีปล่อยฮะ Sticky Bomb ครับสเน่ เปิดทางด้านโอเวอร์คลายวิ่งเข้าใส่แล้วแบสซอฟมาครับทุบทางด้านโทฟูบลัดแกเนต ตายหรือเปล่าน่าจะไม่รอดพอแต่นั่นฝั่งสเนคิงก็แตกพ่ายครับ trade กันต่อฮะ โดน solo queue ไปทีนี่เสียทรงหรือเปล่าฮะควิน ล้างพิษทิ้งไปครับล้าง slow โดนบลัดแกเนตแล้วก็โดนบัตรไลท์ตัวแตกครับซักซ่า ไฟไฟบนกันมาครับแต่วิ่งไวครับเบรชิโอเลนอื่นก็เลือดน้อยพอตัว เอสก็จะขึ้นเป็นแวนการ์ดก่อนนะครับจะได้ยืนเลน จุนได้โชว์สถิติไร้พ่ายหรือเปล่าครับ และซอสกับสแวร์ฮะเอาสกิตเตอร์บทเทนเอส เรียบร้อยครับ อันนั้นนี้ซักซ่าจี้เข้ามาสโทฟูครับ
Radiant's upward.
เปิดดาร์กแพ็คครับจี้หลังโทฟูโทฟูถอยฮะ หรือว่าฟอร์มแชมป์ ที ไอ จะกลับมาแล้ว สกรีนมาเพนครับแล้วก็อันตีกรีดเข้าไปพิษเด้งมาพอดีครับ solo queue อีกครั้งครับนาย
Having a
เฮ้ย Discord ระเบิดอีกทีฮะทางด้านฝั่งกาดิเอเตอร์ครับ เซเว่นสามแปดศูนย์ โอ้วิ่งเร็วจัง สลัก สิงแลนมาฮะ โอมาเกี่ยวกับผมแล้วก็ฟอร์เจนช่วยล้างไปแต่อันติควีนกรีดทะลุเวทไปเลยครับ damage pure ฮะ โอ้โหตายไปสามตัวครับทางด้านควีน งานไม่ค่อยดีครับงานหยาบ หยาบกร้านมาก
Dire's middle tower is under
โอ้แล้ว โดนหักวอร์ดไปด้วยฮะ เซนที่ high ground ตรงนี้ Sticky Bomb หน่วงครับ กดเคลือบกันเวทไว้ก่อนฮะ ยิงธรรมดาแล้วก็พิษหยอดไว้กันแล้ว Blast Off ไปครับ Scream of Pain Sticky Bomb อีกลอดลอดครับผมไม่รอดครับเซเลริด้านของฝั่งโทโฟครับ low ground ฝั่งนี้ชิวแกลนมาแล้ว Rolling Thunder ไม่ทันครับ จะ warp กลับครับผมทางด้านเทคชี่โดนสะดุดไว้จากท่านควิน
Dire's top tower is under attack.
ตายแล้วก็ดึงยาวๆ แต่ก็ไม่รอดดีฮะ บนนี้ว่าไงครับ จะหนีหนีไม่พ้นครับ เอาโดนทั้งสลากทั้งแบทไรเดอร์ครับบทยับยับ ไม่รอดครับบลาซิเกอร์ ขยับเข้ามาไหน โดดเกี่ยวมาก่อนแล้วซักซ่าครับ Scream ไปครับผมแล้วก็ Shadow Strike ครับ ทางด้านบลัดซิเกอร์ถอยก่อนฮะ
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
ตรงนี้ว่าไงควิน Sticky Bomb หน่วงกันมาหรือเปล่าซอสบัคเคิลแบลซอฟมาย้ำต่อฮะ ulti กรีก็ไปครับผมแล้วก็กด Dark Pact ครับละลายท่านฝั่งควินไปเรียบร้อยส่วนนายผมสบัดครับอัตเทนรัชชิโอครับ สกอร์เป็น สิบสองต่อ ห้า ครับตอนนี้
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
ด้านฝั่ง เอสก็ ฟาร์มอย่างเดียวครับแวนการ์ดบูทมาหน้าฮะ ด้านล่างก็ดันไปครับเอส เฟมิงลาโซ่ครับผม เรียบร้อยโอ้ตัวที่ทีครับจัดการนั่นเอสไปครับ จนจริงฮะ ทางด้านฝั่งสตันเปิดไปก็สเตนตีหน้าครับโทฟูไฟนิ่งไลท์ผักครับผม พอสมิธเครื่องให้นั่นโทฟูไว้ได้ครับแล้วโรลลิ่งฮันเตอร์ครับสวนมา ยกล้อซอยสับกันไปครับผม โรลลิ่งโรลลิ่งครับต่ออันติเอ้ากีดเป้าเลยครับเนี่ยทางด้านใน แม่จะจอเลยฮะ กาจะเอาเยอะกันซะหน่อยครับแล้วสกรีนเปิดมาปิดงานทางด้านฝั่งโทฟูไปได้ครับผมแล้วนี้ก็ยังไงต่อดี ทิวแคลนมาระบาดไรระเบิดไปสเตนคิงกับนายครับร่วงฮะได้เงินมาเยอะเหมือนกันครับราชิโอแต่สลาก็เกี่ยวไว้อยู่ครับสเวนสตาร์ทเปิดไปไปมิงลาโซกระชากมาให้สเวนครับก็สเตนตีหน้าเมกาคิวเตอร์ตี้ทรีฮะ ไปครับสิบเจ็ดต่อเจ็ดครับตอนนี้
Radiant.
ซอสบัคเคิล ลงไปครับ ดูสเตนดูสแตนมาซักซ่าครับ แต่ชาโดแดนไปครับแล้วก็ถอยครับ ด้านนี้เฟรมไปครับน็อกรอบทิศ
Tower to fall.
เคลือบกันเวทกันไว้ครับเซเลริเฟมิลาโซ่ครับกระชากมาต่อเปิดบอลวิก้าสวนมาครับอันตีครับ เคลือบไว้ก่อนควีนก็อันตีสวนมันยัดมาเหมือนกันแล้วตีที่นั่นฝั่งควีนก็ตัวระเบิดไปเรียบร้อยครับกำลังจะสตาร์ทเครื่องแต่สตาร์ทไม่ไหวก็สเตนมันแรงจัดฮะ ควีนครับผม ระเบิดไปกับทางด้านฝั่งตัวเซเลริฮะ ตามหาต่อครับนาย เจอเอสแวบๆทางด้านโทฟูก็ถอยไปฮะ โอ้โอ ตรงกลางนี่ก็เรเชียวครับโดนเข้าไปฮะ เป็น สามสิบสาม ครับ การข้ออีกแล้ว cooldown แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ห้าสิบหกจุดสาม วินาทีฮะ ulti โอ้สเวนแข็งแกร่งครับ บี เค บี เรียบร้อย ว้าวลงแพ็กล่างแล้วครับแล้วสลาเกี่ยวมาที่ทางฝั่งแป้งโกงครับผมแล้วโดด stun ไปหายเลยครับ โดนทางด้านกอสเตนครับแล้วเฟมิงลาโซจับล็อกเจอเอสว่ะฮะอ๋อ ปล่อยให้เซิร์ชไปก่อนครับเฟรมเบรกเกี่ยวมาอีกแล้วลอกสเวน stun ไปครับฟอลสมิธเคลือบให้ ตีแบบไม่หยุดยั้งใส่หน้าออราเคิลออราเคิลเรียบร้อยครับ ฝั่งซินีคิงก็ตามไล่ครับ สติกกี้บอมหน่วงกันมาที่ทางฝั่งเอสครับไงต่อ โดนเขาแล้วเอส speed ไปอีกแล้วลอกฮะสเวนบิงได้บอล stun แล้วสับหายไปเลยครับ double kill ของนั่นสกิตเตอร์ครับ ฝั่งนี้โทฟูก็ตายครับโดนนั่นเตอร์ดีทรีจัดการ Keeper of the Light เสียไปสี่ตัวอีกครั้งครับกาเดียเตอร์เงินบวกมา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า โกฮะ และเงินโดยรวมตอนนี้ของนันทุนด้านำอยู่ สิบห้าเค ครับ เลเวลนำอยู่ ยี่สิบสอง เลเวลเลยฮะโอ้โหเลเวลยังขาดเงินยังขาดครับ
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
วอร์ดให้กล่าวไปฮะ
Dire are scanning for enemies.
smoke แตกครับเรียบร้อย ซอฟเกิลไป stun splash สองมาครับอีกหนึ่งที Flame Break ไป Flaming Lasso ครับ กอสเตนมาสับยับต่อครับสกิตเตอร์ Rolling Thunder ชนย้ำต่อครับ ด้านนี้ บี เค บี ครับไต่ให้กล้าวอีกครับวอลคลายเปิดมา Queen of Pain ครับผมยังไงดีครับไล่ทางด้านโทฟูครับโทฟูกด Glimmer ฝั่งบนนี้ก็ตียับยับเสร็จฝั่งควินใน high ground เหมือนกันหรือเปล่าฮะจะสู้เท่านั้นแบทไรเดอร์อย่างนั้นเหรอ ด้านนี้ก็จี้เข้าไปที่เอสครับเอสเซิร์สวิ่งถอยครับผม เดี๋ยวทีครับสติ๊กกี้ในพรางครับไล่กันต่อกดเทิร์นวอลคลายครับรีโก้กลับมาแล้ว smoke นะฮะ ก็เข้ามาตี tower ตรงกลางหรือเปล่าครับ tier สองฮะ ศึกษาครับ หน่วงกันมาใส่นั่นคีเปอร์ผม หมายถึงไลฟ์ไปก่อนสเวน stun ครับแล้วก็กอนสเตนสับครับ monster kill หายไปละ รับเจอวางแล้วครับ ฝั่งนี้เฟมิงลาโซเฟลมเบกครับกระชากไปเท่นบราซิเกอร์ รวบตึงมาบราซิเกอร์วิ่งยาวๆสกิปเห็นยิงยัดลงต่อเดอร์ชิโอครับเรียบร้อยส่วนสกิตเตอร์กับจัดการเซเลริ แบลสซอหนึ่งก็มาครับอาร์เทนเอส เอสยังไงครับจะ speed หนีครับโดน knockback กลับมาครับด้วยทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับเฟลมเบกครับสกิตเตอร์ก็สับเบิลไปเลยฮะ เอ็กโคเซเบอร์ฮาพูน
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
แตกสี่สปอร์ตอีกครั้งครับทางด้านกลาเดียเตอร์ครับ
He's wrong.
fight แต่ละทีนี้ตายทีละสี่ตัวฮะ จี จี เลยครับไรเชียว
Radiant's bottom tower is under
ประเมินแล้วเป็นเกมง่ายๆสบายๆครับของทุนด้าครับไร้พ่ายครับ สองศูนย์
Is Dire going right?
แน่นเครื่องจริงๆฮะ